เอมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสวัสดีใจจีวทีวีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG ดูตัว VS นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 7 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าผู้ชนะมังกรซิลิก้าเอโซเองนะครับผมแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมก็ฝากรับชมด้วยละกันนะครับทางเราก็อุตส่าห์ทำให้เนาะก็แล้วแต่ตามสะดวกท่านผู้ชมว่าจะดูหรือไม่ดูนะครับก็ใครที่อยากดูเพราะอยากรู้ความสามารถก็ดูกันได้เลย หรือว่าใครที่ไม่เคยมีตัวนี้ก็ศึกษากันได้นะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะแน่นอนสำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 7 แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ผมมีชื่อว่าประกายแสงอาซึนะ SAO เองนะครับผม ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมกล่าวว่าจะรีวิวพร้อมกันกับซิลิก้าด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคลิปนี้ที่ผมอัดอยู่เป็นคลิปที่อัดวันเดียวกันกับที่ผมอัดเจ้าซิลิก้าไอโซเลยนะครับหมายถึงอัดคลิปนะไม่ใช่อัดต่อยนะใจเย็น <laughs> นะครับผมเนาะก็เป็นวันเดียวกันที่ผมอัดคลิปกับเจ้าของตัวละครเจ้าซิลิก้าเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าตามที่บอกเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าอาสนะ SAO หรือว่าประกายแสงอาสนะเองนะครับผมเนาะก็สำหรับอาสนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นสาย Defense ธาตุน้ำมันเองนะครับผมเนาะอาวุธที่เจ้าตัวใช้นะครับก็จะเป็นดาบเลเปียนเองนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดู source skill ทั้งหมดของอาสนะกันเลยนะครับว่าสำหรับอาสนะตัวนี้จะเก่งกาจขนาดไหนนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็คำเตือนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการนำเสนอผิดหรือว่าอธิบายผิดหรือว่าลิ้นพันก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากถึงกลุ่ม Discord Sword Art Online Variant Showdown ที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยแน่นอนใครที่อยากจะดูข้อมูลข่าวสารหลุดของเกมเกมนี้ก็สามารถเข้ากลุ่ม Discord ของผมกันได้เลยนะจ๊ะนายจ๋าอ่ะโอเคดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าประกายแสงอาสนะกันเลยนะครับผมเนาะนั้นก็ไป let's go ว่าลืมไปครับผู้ชมครับอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษด้วยกันเพราะว่าลืมไปว่า part ที่แล้วผมบอกว่า เดี๋ยวสลับ part หน้าต้นไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการพูดถึง ability card ได้กะว่าจะพูดถึงด้วย ซึ่งลืมไปว่าเฮ้ยในเกมอ่ะมันมีการ์ด ability อาสนะให้อ่านอยู่นี่หว่าลืมก็โอเคก็เดี๋ยวเรามาดู ability ของอาสนะกันก่อนเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับ ability อาสนะมีชื่อว่าประกายแสงท้าทายนะครับผมเนาะสำหรับความสามารถก็จะมีการเพิ่ม critical damage นะครับ 30% แล้วก็ความเสียหาย critical นะครับจะบวก 15% เมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุที่เราชนะ เช่นอาสนะเป็นน้ำใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอเป็นศัตรูที่เป็นธาตุไฟเนี่ยอาสนะก็จะได้บวก critical damage 15% เองนะครับผมเนาะประเภทการเพิ่มก็จะมีการเพิ่ม critical นั่นเองนะครับแล้วก็ประกายแสง แวนวับแวงวับสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะส่วน status ที่เพิ่มก็จะมี HP นะครับ400 400นะครับแล้วก็ SCR 400 แล้วก็คำพูดของการ์ดใบนี้ครับผมขอบอกว่า ไม่ว่าจะสู้ศัตรูแบบไหน ฉันก็จะไม่ยอมแพ้หรอกนะครับ ก็หลักๆก็สามารถกล้าบีที่ตามนี้เลยเนาะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถตัวละครเลยเนาะไป go โทษทีโทษทีลืมบอกเพราะว่า part ที่แล้วผมเคยสัญญาท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวสำหรับ part หน้าเป็นต้นไป ถ้าเกิดว่ามีการพูดถึง ability ได้ ก็จะพูดถึง ability ของตัวละครตัวนั้นๆด้วยโอเค อ่ะก็ตามมันแหละ ก็คือไอ้ตัวละครนั้นๆที่ผมสื่อคือหมายถึงตัวละครที่ผมจะมารีวิวตอนเนี้ย เช่นตอนนี้ผมรีวิวอาสนาเอโซใช่ไหมผมก็ต้องพูดถึง ability ของอาสนาเอโซโอเค เข้าใจตรงกันเนาะโอเคทางนั้นก็ไป let's go โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำการรีวิวเจ้าอาสนะเอโซกันเลยนะครับ ก็ตามที่บอกสำหรับชื่ออาสนะมีชื่อว่าประกายแสงอาสนะเนาะก็สำหรับอาสนะตัวนี้ตามที่บอกเป็นสายป้องกันธาตุน้ำ SSR เองนะครับผมเนาะ ก็ลักษณะ ดีไซน์โมเดลก็ดีน้ำมันก็ตามนี้เลยนะครับท่ายืนไอ้ขออภัยท่าเดินก็ตามนี้เลยนะ โอเคเผื่อคนที่สงสัยว่าท่าเดินเป็นไงนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill ตัวนะครับมีชื่อว่าประกายแสงทะยานนั่นเองนะครับ เมื่อเลือดของอาสนะนะครับ100ขึ้นไปนะครับ ปริมาณในการเพิ่มเกรดค่าในการเพิ่มค่า rush นะครับจะบวก 20%ให้กับทั้งทีม แล้วก็บวก SCR ด้วย 5%นะครับก็ตามที่ผมแปลเลยนะเดี๋ยวผมลองดูดิ มันบวก 5 จริงว่ะ มันบวก 5 จริงว่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือดเรา100ขึ้นไปอ่ะปริมาณการบวกเกรดค่า rush อ่ะ ในการบวกเกรดค่า awaken มันบวก 5 มันบวกประมาณ 20% ใช่ไหมบวกประมาณ 20% แล้วก็บวกเพิ่มบวกอะไรนะ SCR ใช่ไหมบวก 5% ให้กับทั้งทีมนะครับก็อันนี้คือ skill ตัวเนาะอ่ะต่อมานะครับ skill โจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับ400 damage เองนะครับแล้วก็อัตราค่า rush นะครับ2ขีดเนาะมา ลักษณะโจมตีก็ตามนี้เลยนะ โอเคก็ลักษณะการโจมตีธรรมดาก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา skill หนึ่งครับผมมีชื่อว่า Crucifixion นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับ700 damage เองนะครับแล้วก็ต่อมาอัตราเพิ่มค่า rush นะครับ5ขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับ16 วินาทีเองนะครับผมเนาะมา เดี๋ยวรอ รีวิธีก่อนนะ ดูต่อรอบที่2มา ก็ลักษณะ skill ที่ 1 ก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา skill 2มีชื่อว่า Slant Page นะครับ Slant Page เนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับของ damage เนาะแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ2ขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับ10 วินาทีเองนะครับผมเนาะอ่ะดู 3 2 1 เดี๋ยว ลักษณะ skill ก็ตามนี้เดี๋ยวผมจะรอโจมตีรอบนึงเดี๋ยวรอเดี๋ยวใส่2ครั้งเลยมา โอเคก็ skill ที่2ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา skill ไม้ตายมีชื่อว่า Star Splash นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่มีธาตุนะครับ 4,500 damage นั่นเองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ5ขีดเดอร์นะครับโอเคต่อมาผมก็ขออนุญาตเก็บค่า Awakening ก่อนเพื่อที่เราจะใช้ทำให้ตายเนาะนั้นก็ขอเวลาสักครู่ก่อนนะครับมา เดี๋ยวเวลาเปิดไม้ตายไป combo มา โอ้ตีอย่างแรง ป้อม ต่อไปถ้าไม่ตาย มา ปุ้ม Star Splash โอเคก็ลักษณะ skill ไม้ตายก็ตามนี้เลยนะครับก็ Star Splash ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาปิดท้ายด้วย skill ที่มีชื่อว่า skill switch นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วตั้งแต่ skill switch ปกตินะครับเมื่ออาสนะทำการสวิตช์ปกตินะครับก็จะเพิ่มปริมาณเกจค่า rush นะครับบวก 10% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับแล้วก็ต่อมาเมื่ออาสนะทำการ just switch นะครับก็จะทำการเพิ่มปริมาณเกจค่า rush นะครับประมาณ 20% เป็นเวลา 20 วินาทีเองนะครับก็ลักษณะตัวละครของอาสนาก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ โอเคผมก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับอาสนะประกายแสงก็โดยรวมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ได้เลยด้วยความที่ว่าเป็นนางเป็น defense เนี่ยเนาะก็เกราะค่อนข้างหนาเลยเพราะว่าลองตีแล้วก็ น่าจะหนาแหละด้วยความที่ว่าเป็น defense นะครับผมส่วนก็สามารถติดตัวบางตัวคือผมถือว่าค่อนข้างใช้ได้เช่น skill ตัวมีอะไรนะถ้าเกิดว่า HP เราขึ้นไปก็จะเพิ่มปริมาณค่า rush ประมาณ 20% อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอัตราเพิ่มเกรดนะครับแล้วก็ SCR 5% เลยมานี้ก็ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้แล้วก็สวิตก็คือตามที่บอกมันเป็นการเพิ่มค่า rush gauge นะครับ 10% 20% เลยมานี้จัดสวิตกับจัดธรรมดาเลยมานี้ก็ หลักๆก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะแน่นอนก็ขอตัวจบคลิปตัวนี้นะครับก็แน่นอนสำหรับใครที่ไม่เคยมีตัวนี้ก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมเนาะก็ทางเราก็ทำให้แล้วเนาะก็แน่นอนสำหรับคลิปที่ดูตัวผมก็ไม่ได้บังคับท่านผู้ชมดูนะก็ใครจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ตามสะดวกท่านผู้ชมไปแล้วกันนะครับโอเคเท่านั้นก็ไปละบ๊ายบาย see you.
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性猫性聞き僕なよ。